สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ คนส่งพัสดุหลอน ปลายทางส่งของเป็นบ้านร้าง พนักงานหลอน ส่งของบ้านร้าง ไม่มีคนมารับนานสองอาทิตย์ เป็นอีกเรื่องราวสุดหลอนที่พนักงานส่งของต้องพบเจอเมื่อผู้ใช้ TikTok ชื่อแอดธันวาหนึ่งโพสต์คลิปสุดหลอน โดยเจ้าตัวเป็นพนักงานส่งพัสดุเอกชน ต้องมาตามเก็บพัสดุที่ไม่มีคนรับ หลังทิ้งไว้หน้าบ้านนานสองสัปดาห์ จากสภาพบ้านเดินเข้าไปเหมือนกับบ้านร้าง และไม่มีคนอยู่ โดยรอบเต็มไปด้วยใบไม้ ก่อนพบห่อพัสดุสีแดงที่เคยมาส่งไว้หน้าบ้าน วางอยู่ที่เดิม ผู้โพสต์ระบุว่าส่งบ้านนี้โทรไม่เคยรับ พอรับบอกให้วางไว้หน้าบ้าน ส่งมาประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ไม่เคยมีปัญหา รอบสุดท้ายที่ส่ง เอะใจอยู่ว่าทำไมบ้านเหมือนไม่มีคนอยู่ หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก บางคนมองเป็นเรื่องลี้ลับ และอาจจะเป็นเรื่องของผีสั่งของ แต่บางคนกลับมองว่าบ้านใกล้เคียงอาจจะสั่ง และให้ส่งบ้านนี้ เพื่อไม่ให้คนที่บ้านรู้ก็อาจจะเป็นไปได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ